ได้ไหมเอ่ย ห้ามติด oppo นะคะ ห้ามติด oppo นะคะ แป๊บนึงนะคะยังไม่ได้นะ
ไม่ต้องรอ
ไลฟ์นะคะไลฟ์นะคะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ก่อน
เอาอีกเอาอีก
นะคะสาวขอรูปนึงนะคะ อาย
ค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอรูปนึงนะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอตอบก็มีเลยค่ะสาว
ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค สวัสดีค่ะสาวๆค่ะ อะไรล่ะ อ่ะพูดถึงรางวัลนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างรับรางวัลอะไรยังไงคะ
ก็วันนี้เราได้ Popular Female Group เนาะ ก็ ตื่นเต้นเหมือนเดิมใช่คือตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เพราะว่า line up ผู้เข้าชิงก็คือเดือดกันทุกคนเดือดมากเดือดมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับ line up ท่านอื่นๆบ้างไหมคะ
ความจริงไม่มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัว แต่ว่าหนึ่งใน line up อย่างเช่นเกาชนีก็เป็นคนเขียนเพลงนี้ให้ค่ะก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้
พูดถึงรางวัลเงินคืนเป็นยังไงบ้างคะที่ได้ดูมาหลายๆท่าน
แต่ละรางวัล
ค่ะก็ยินดีกับ ศิลปินทุกท่านที่ได้รางวัลด้วยนะคะ ก็ ค่ะ you deserve it ค่ะมากๆค่ะ ก็ยินดีด้วยมากๆ
คนอื่นมีใครอยากจะแสดงความยินดี
คือความจริง 4EVE ก็ได้ชิงหลายอันมากทั้งอัลบั้มอะไรเงี้ยเราดีใจกับทุกคนที่ได้รับรางวัลไป ทุกคนก็คือสมควรมากๆ ได้เห็นอัลบั้มหลากหลายอย่างได้เห็นโปรดิวเซอร์ทุกๆคนได้เห็นศิลปินทุกคนก็ดีใจมากที่ทาง T-Pop มีงานประกาศรางวัลดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นมาค่ะก็ happy ค่ะหวังว่าจะมีเรื่อยๆ
มีรางวัลแล้วปีนี้มีผลงานอะไร ใกล้ๆเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะปล่อยอะไรแฟนๆได้
เร็วๆนี้
เอาเร็วๆนี้
ก็ เดี๋ยวจะสงกรานต์แล้ว พวกเรา4EVE เจอได้ ทุกที่ บอกเลยว่าเปียกกันฉ่ำแน่นอนก็สามารถไปตามงานของพวกเราได้ค่ะแล้วก็สำหรับ plan ปล่อยเพลงในปีนี้ก็มีแน่นอน
ค่ะ
แฟนคลับหลายคนอาจจะแบบเอ้ยไม่ปล่อยเพลงแล้วเหรอหายไปนานจังปล่อยอะคะยังปล่อยเพลงอยู่ อยากให้ทุกคนรอพอรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ยังร้อนแรงตามฤดูเลยไหมคะ
ว้าว
เรียกว่ามีหลากหลายอารมณ์หลากหลาย
ได้ทุกฤดูไปเลย
ไม่อยากจะ spoil เยอะแต่ว่าเราชอบมาก
ใช่
ติดตามได้ค่ะ 4EVE Official ทุกช่องทางนะคะ
โอเค มีอะไรใครเพิ่มเติมไหม โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ทุกคนถ่ายรูปหน่อย
ขอตรงกลางนะคะหนึ่งสองสาม ขอกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้ต่อนะคะสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ